โอ้ยมันแม่นบ้านพักทำใจบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ห่วย
สิไปหยังบ้านพักทำใจอ่ะ
สิมาหาจ้างหมอลำหมา
โอ้ยสิจ้างหมอลำสิไปจ้างหยังบ้านพักทำใจ
เอาหมอลำศูนย์ร่วมหมอลำเด้
โอ้ยศูนย์รวมหมอลำกองยังข่อยเอเล่อยู่บ้านพักที่ฟรีนี่
เจ้านี่นะ
นี่ หัวหน้าบ้านพักทิพย์ฟรี
เจ้าของเลยเปิดสำนักงานบ้านพักที่ฟรี
ข้อดี
นั่นล่ะ
เหมาะเลย
หมอหยัง
จ้างหมอลำแล้ว มีหมอลำดีนี่
พูดนั่งเลี้ยงแถวนั่งเลี้ยงแถวอยู่ปั่นสาวลำวงเห็นบ่
จ้างให้หยัง จ้างไปเฮ็ดหยังหมอลำ
โอ้ยเฮ็ดบุญได้ไม่เท่าตัว
ผู้ใดว่าจ้าง
มือ 17คำนี่
ผู้ใดว่าจ้างหมอลำไปโลกาเลย
อดว่าเนี่ย
จักแล้วเว้ย
นี่ก็หมอลำบ่นี่
นี่คือหัวหน้าคณะบัวริมบึง
หมอลำตัว
โอ้ย
แต่กี้แต่ก่อนเป็นผู้ร้องซื่อๆดอกแต่พ่อแย่แหล่เราเกษียณมานี่ละ
หัวหน้าบ่
เออ
เป็นหัวหน้า
จ้าง
โอ้ยลำไปฟังในอาจารย์เลย
จ้างเลยจ้างเลยโลดจ้างเลยโลด
คือหัวหน้าคณะบัวริมบึงอ๋อลองฟังมาสักคนก็ได้คันบ่ถือใจบ่ต้องจ้างว่ะ
นะบ่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ
ไม่ ใหญ่เว้ย้
โอ ยน้อ ละพ่อจะเปิดปากกัน น้อ
เอามือมาตรงอย่าง
ข้างมันสิตกสักตีนมาหัน นั่นเสียงกระฮอนโพดกัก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 
ห่วยเขาเรียกจากเอาเนี่ย
อันนี้ว่าจะไหน
นี่คือหัวหน้าคณะบัวกลางบึง
โอ้หมอลำมือกันโอ้มาสูงมาใหญ่เถอะวะ
บ่สูงจะได้มายืดน้ำเขาตั้งแต่ว่าบัวกลางบึงจ้ะเนาะ
โอ้ยเขาท่าเนี่ย
แต่งตัวเขาแล้วบางแน่ล่ะบัวตก ว่ามันถาดงวยหมดเลย
นี่นะ
คือสิแม่นอยู่หรอก
เป็นพระรองหรือพระเอก
พระเอก
คือตัดผมแนวนี่
เอารถตัดเอาเอง
ตัดเองจังเลย
เอาแย่งแว่นตัดทางเอาทางเอาแต่ว่าทางของมันแย่งวัดใดที่เลยบ่ได้ตัดเลยตัดแต่ทางนี้นะ
โอ้
โอ้ยอดลำไปฟังนะว่าคือเป็นตา ถึงสตากันดีแต่ว่า
ยเพิ่นมักอะเพิ่นมักเอ้ยย่านจ้างผู้นี้อยู่นี่
โอ้ยเอาวันนี้เลยเอาวันนี้เลยมักหุ่นเล่า
โอ้มาจำไว้มาจำไว้ซะ
เออน่าเดี๋ยวนะจังค่อยบอกกัน <laughs> โอ้เจ๋วเจ๋ว
ละครแล้วได้ก้าวย้อน มาหอดบอนตอนตัวผม ผู้ค่อยชมได้รอบทลดนิทานประสานเรื่อง หามันเชียงหูท่านอาจารย์ผู้ปาดเปียงแฟนเอ้ย ขออย่าเนยเป็นสำเนียงภาษาล่ำไม่อ่อน
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า คันแม่นจ้างหมอลำคณะนี่ไปนี่บ่ให้ทืบตีนได้บ่
โอ้บ่ได้ดอก
อ้าว
ผิดคู่ไปใหญ่เลยเป็นปอบเลยบ่นี่
เออ
แกแดงเธอได้ปอบเพิ่นดื้อเธอเลยบ่นี่
ห่วย
วันไหนเนี่ยนี่
กินฮอดหลักกิโลแหม
เออปาด
โอ้ยมันคือบ้านข่อยบ้านนอกเนี่ย
มันนอกก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่มีขั้นหัวให้มันเลียก็อยู่ได้อยู่
บ่ได้หมายถึงจังซั่นหมายถึงว่าย่านเขาตื่นกันน่ะนะ
มันก็เป็นแต่ตื่นอยู่เด้มันแตกคอกว่าปาจิโตแตกวุ่นๆไล่หยอกกันยังแมวเด้
ให้ทืบค่อยๆจังสิบ่ได้บ่
ถือค่อยๆก็บ่ได้ถือค่อยๆก็บ่ได้
โอ้ยเป็นปัญหาเด้อบัดนี้เด้อ
คันบ่ให้ถือตีนบ่ต้องรับรายงานนั่น
เกิดปัญหาแล้วเด้อย่านบ่ได้กันอยู่เด้อเอาเข้าหน้าเข้าหลังจังค่อยว่ากันได้
ปัญหานี่แหละ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่อึดบ่อยากเลยล่ะหมอลำ
เจ็บขาแล้วเนี่ย
จักมันเฮียนมาอย่างเอาวีซ่านี่ก็ได้หามัน
นึงหันเพราะว่ามากเนาะ
นี่ลองฟังมึงหัวหน้าคณะบัวบกนี่
อันนี้ก็หัวหน้าอีก
นี่ก็แม่นหมอลำบ่นี่
สุดยอดของหมอลำเลย
อ้าวบ่มันบอกว่าฝรั่งบ่หึ
โอ้ยมันคนคือกันเด้อ
แม่นวะ
ไอ้บ่ฝรั่งมันอยู่พุ่นตัวอำเภอเพ็ญตัว
โอ้คนละคนดิ
อันนี้อยู่บ้านทอนบ้านโน่นตัน
ที่ <laughs> พื้นหนายากแจกมันแล้ว
โอ้ยเห็นว่านายยากๆกี่สิลงทงลงทาขั้นป่าบ่เต็มของมันต้องมาสิเข้าบ้าน
โอ้ใส่เบ็ดดิ
ลักยามไส้มูลแล้ว
ไหวหมาเนาะ
วันเท่านั้นตัน ว่าแต่มันไปใส่เบ็ดบ่องไหนเนี่ยม่านเขาบุได้กระซังมันนั่งปอกกินอยู่หันกองไอ้เล่เลยคันแท้
บ่อีบ่เศร้า
หักข้อเบ็ดก็ถิ่มซาซ่าใหญ่
สักวะปะที่เอื้อนขอเลียนแฟนสายแน่นสูง
นี่ก่อนล่ารางวัลมาเลยนี่
น้อมใจพักจักประสงค์สรุปล่องอยากพบพอแฟนล่อทาในวันสู
นี่มันกั้นไว้ซื้อๆบ่ปล่อยเต็มที่เลยนี่
สังคมไทยมันใหญ่กวงอุลานวงลำพันจิตวิตสะยังสนิทเป็นมิตรแฟนสายแน่นคำ
อันก่อนไหนก่อนเฮาสิล่ำหลังสวนจตุจักรแม่ก่อนผู้สาว
อุปถัมภ์หมอลำเลืองสำนวนเสียงพังพาน
นั่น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 มันลำพลังแล้ว โอ้ยก็จะได้ไปบ้านพักทำใจพวกไรจังสิแล้วฮะนี่ โอ้ยมาสั่งมาจังนอน
บ่ต้องไปบ้านพักทำใจ หมอลำอยู่สำนักงานทิฟฟี่เจ้าเสียวจักรถ
คนนี้เขาบ่ลำ
นี่มาอีกรายนึงเลยนี่
ว่างหันคือบ่เห็นอยู่นะโม
หักมาฮอด
ไปใส่มา
รับเซิน
รับเชิญ
ห้วยมื
งานหมอนี่บ่ใครว่างดอก
อนี่ก็มีงานลำอยู่
โอ้ยมีตลอดมื้อละ4-5 โมงหุ่น
โอ้ ว่ามันธรรมดาจังซั่นไหม
ว้ายมันธรรมดาในนี่คือหัวหน้าคณะบัวป่ง
บ่โหคือซื้อตังหมู่เถอะวะ
สุดยอดจังฟง
ลำดีกูหมู่
มันเมื่อยตัวล่ำมาคักนั่งว่าแต่มันได้นั่งย่องๆได้ลุกขึ้นก็ลุกบ่ขึ้นเด้ในหมู่จมขึ้นซอย เมื่อย
แจ๋ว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 
บ่ไม่เกี่ยวได้หรอ
โอ้ยแจ๋วคือหมายความว่าดี
โอ้
ลำไม่ฟังแน่หำ
มักแบบไหน
ฮะ
ฝ่าเอ้ย
พูดน่ะ
เลวมานี่แม่ผมเอ้ยนี่แล้วอ๋อ
เลือกได้ดิ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องแรงเศรษฐกิจมันแพงอัดแนวแบ่งบ่เป็นค่า
โอ้ ล่ำเรื่องเศรษฐกิจ
หลักการของชีพนานาสั่งมาสูงอยู่จนเทินแนว
พูดน่ะ
แบ่ง ข้าบ่หลายนอละนาง
นั่น เงินแบงค์ขาวบ่หลายหมายถึงเงินเฟ้อ
โอ้ย
ฮอ๋อง
พูด
ฮอ๋อง
โอ้ย โอ้ยละรำ
สมซื่อคณะอิหลีคณะบัวป่ง
เหลือวันนี้โลกคนเฮาสู่มือนี้ก้าวเข้าสู่ความเจริญได้พี่น้อง
น่าน บ้านนี้บรรยายถึงความเจริญบ้านเมือง
เกินว่าสีวิไลแห่งผู้แต่งโตโซลางย่างน้ำทางบ่เห็นยาสิมาคุ้มหุ่มหอ
โอ้โห ยอดหมอลำเนี่ยแจ๋วมากเลยเห็นมาเลย
ไผน้อมัวแต่ขานบ่ทันบ้านอื่นเขา
น่านเห็นบ่ล่ะ
ละเฝ้าแน่เดือเฝ้าตื่นดึกเด้อลูกเศร้าหาเขาใส่ในพุงในพี่น้องพยุงโตไปตามยุคเมื่อสมัยเจริญแล้ว
เป็นคติเตือนใจ ลำดีมากเลยนี่
ยาสิมัวเมายุ่งน้ำตันหามัวมือโลภโกรธหลงจงหลีกเว้นให้เอาทิมอย่าห่วงหา
ยอดที่สุด โอ้โหแน่นอนเลย
เด้อพ่อลุงเอ้ยแม่ป้าให้บอกลูกสอนหลานนี่แล้ว เฝ้าคนขวยหามาเรื่องวิชาดอกความรู้ขั้นบ่มีความหูสิเอาอย่างไปสู่เพิ่นสู่กับความเจริญสู่ความเห็นแก่ตู่ของคนเฮาสู่มือนี้ดอกมีล้นดอกอังลาย
โอ้โห
ผมขอบอกน้องอ้ายเฮาต้องเพิงเด้อตัวเองนี่แล้วเอาโตไผ่โตมันสิเพิงกันบ่มีใด
คำนี้แน่นอนเลย แจ๋วมาก นั่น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 
จงทำใจให้หนักแน่นอย่าควันแค้นเจ้าไว้วัน
เห็นบ่ล่ะ
และเดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวหอดดวงจันทร์เฮาสิมัวตำต่อยให้มันดอย อยู่เฮ็ดอยากอะไร ฮอยฮอยโอ้ย
อ๋ออ๋อง อ๋ออ๋อง
ละนำ
โอ้โหนี่ยอดหมอลำนี่เจ๋งมากเลยลำดีมากที่สุดเลยนี่ หัวหน้า
ยัง
มึงพูดนี่ซื้อยังไงนี่
ทองอินรุ่งเรือง
โอ้ย หมอลำทองเย็นไปแต่โอ้ยเคยได้เห็นแต่เสียงบ่เคยได้ยินหน้าจักเถื่อ
ไว้
ว่านี่แม่นตัวจริงตัวจริง
พ่อ ทั่วทีบทั่วแดนซ้ำพ่อเพิ่นหนามอดเนาะ
หัวหน้าตัวจริงหรือตัวแท้นี่
เฮ้ยตัวจริงก็ตัวแท้กันเดียวกันละ
ฮะ อันเดียวกันบ่
เออ
ตัวจริงอันเดียวกัน
โอ้ยเจ๋วมากเจ๋วมาก
เออมัดจำ
โอ้ยลำดีมากเลยคำลำแต่ละคำนี่แน่นอนเลยบ่มีความหูเสียหยังไปสู่ภายในบ่ล่ะ
ห่วย
หมอลำขี่ไล่ข่อยสามารถสิมารับไว้อยู่สำนักงานของ
เสื้อ100%เลยนี่เป็นคนที่มีความหูเห็นบ่ล่ะ
เออ เออ
นี่จบม.8
ครับ
พูดแล้ว
นาน
ปีหน้าสิสอบเทียบเอาหม้อเก่า
มอง
หม้อเก่า
ปีฮื้อสิสอบเทียบเอาหม้อ10
กำลังเบิ่งหนังสือ
ปีสุดท้ายก็ว่าสิเอาให้ได้ละหม้อดินแดงนี่
พูดแล้ว
มันคนละหม้อแล้วคนละหม้อแล้ว
อันนั้นมันหม้อขึ้นคอย
เออแม่นะเว้ยเนาะ
หัวหน้า
ยังอีก
เป็นมาเอาผู้นี้เด้อเอาผู้นี้ทองอินรุ่งเรือง
เออมาจำเลย เออน้ำใจล่ะ
ขอฟังอีกจังหน่อยนี่
มองได้ไป
ขอฟังหน่อยเดียวเขาบัก
เร็วกว่านี้
บ่บักเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตั้งตั้ง
ห่วยมันคนละคนแล้วเดินเดินต้องผู้พี่
ลำบ่เป็นดอกหมอนี่
พี่เพื่อนหมอลำซิ่งดิ
นี่
นี่สายาบักบัวแรกน้
เอา
บัวแรงน้ำ
ำข้าตันหัวสิงอกเด้อ
ผู้นี้ก็ลำเป็นจังบ่นี่
ลำจนบ่มีเวลาพักผ่อนมึงสิผมตายหมด
เคยได้ยินแต่ในโทรทัศน์บัวแหลงน้ำ
คันอวยหน้าออกจากบ้านมันทำไมสิมีเวลาเข้าบ้านนั่นเนี่ย
ตี ไปใส่แน่ล่ะ
แต่ลำ
ขี้ข้าจะล่ำแล้วก็โทษถามกันอยู่เรื่อยแล้วก็เนี่ยนั่นบ่มีโอกาสได้อวยง่ายนะ
ตี
เฮ็ดแจ่วบองกับยอดมัน
โอ้แน่นอนแน่นอน
สิจ้างบ่ท่านละ
เอานะ
อ้าวแช่น
ฟังมันก็ได้ไปเว้ย ห่วย แน่นอน
ขี้คานโอบ่ต้องโอมาละนอ
มันถึงใจหลายเสียกันโอ้บนโง่เลยนี่แหละเขาท่านสมัยที่สุดเลยแจ๋วมากเลย
หมอลำบ่ทันสมัยมันสังกาสิมาอยู่น้ำข่อย
โอ้โหแน่นอนนี่แจ๋วแจ๋วมาก
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก่อนอื่นหมอลำสิ่งขึ้นตึกบนเวทีก่อกล่าวคำว่าสุขสวัสดีสากล
ว่าผู้นั้นแจ๋วยังบ่สู้ผู้นี้ บ่ ใส่แล้วหัวหน้า
เจ้าภาพเจ้าการเจ้า
มันก็บ่มีบักเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึง
ใจเย็นๆมันบ่ทันฮอดให้เขาไหว้คู่ซะก่อน
เดี๋ยวมันฆ่ายังอยู่จังสิบ่ฮอดเดียวนี่
เขาระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
โอ้จะไปบ่ายยังน้อบ่เป็นนักมวยไหม
เอา
ห่วย
โอ้ยเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึงเลยนะ ดึงรถ
เชื่อไหมเอา
นี่
บ่เคยพอบ่เคยเห็น
แหละ สิ่งที่ข้าต้องการ เสียงพิณทองใสทับกันโอ้ย ค่อยๆตายไปนะ
แม่พ่อใหญ่
ลำซิ่งก็ต้องแซวตัว
แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโทนะคะไม่โตนะคะละหอปากนางปากผู้น้ำนองไปทิ้งห้องแดงในปากหูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หูกันบ่ ผู้แข่งกันกันกัน
หัวหน้ามีเหตุมีผล
ให้เขาหยุดเฮ็ดจัง
บ้าที่
โอ้
ให้รางวัล
ให้รางวัล
พ่อหยุดอยู่ดอกสัน
เฮ้ยเบาๆด้วย โอ้ย
มันมวนมันอดบ่ได้แล้วพอ
กูเดี๋ยวมือขึ้นมานี่มึงห่วย
มวนน้ำเนี่ย
โอ้
แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโทนะคะไม่โตนะคะละหอปากนางไปผู้น้ำนองไปทิ้งห้องแดงในปากหูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หู
โอ้ยกินนอนแม่เฒ่าเนี่ย
ผู้แข่งกันกันขาดเป็นตอนผู้พาสูงกันโลสารเทพสารผู้สันผู้ตันหนาภาษาตันปองตามปองตามปองเด้อรังเด้อรัง
โอ้ยกูอดบ่ได้ละเด้อ แตกยัง กำลังม้วนแม่นี่จะบอกไปไหนเด้อจะบอกไปไหนเด้ออยู่นี่นะ
แล้วมีเรื่องคัก
กูบอกแล้วว่าจะห้องแห้งหลาย
เออ แล้วมัน
นี่นะที่แม่เฒ่ามากๆเลย
มันหนักอกหนักใจ ขั้นสิบ่ฮับหมอลำสิ่งมาอยู่สำนักงานว่าสันหรือกับเจ้าภาพเขามาแต่ที่ก็ถามหาแต่หมอลำสิ่งขั้นเป็นลำหมองได้ก็สั่งเป็นเหตุมีเรื่องบ่ทันดอกกับหมอลำตีกับเจ้าภาพเจ้าภาพตีกับผู้เบิ่งก็มีมันเหยียบตีนกันนะ
หัวหน้า หัวหน้าครับหัวหน้าครับ หัวหน้าไปใส่
เขาก็หนีกันตัว ซี่นาสิขาสิแกงเขาสู้เจ้าเฝ้าหนีไปใส่เด้อล่ะว่าสัน
เอากระยานเขาหนีเอามานั่งฟังหมอลำ
เอาไม่ยังเลยนี่ นั่งให้ยัง เฮ้ยเขาหนีฮอดทีบเลยเหรอ
นั่นเนี่ยเขาจะขยะอยู่นี่ ใส่บกบัวแรงน้ำดิ
โอ้พ้นไปแล้วมันบ่มีทางออกตันครับบัวแรงน้ำอยู่พุ่น
แม่นี่อย่างมันก็เขาจะขยะเนี่ย
หน่วยคุ้มกันให้หมอลำข่อย
นี่นะ
ไอ้หนุ่มมัดบักหอยคัน เด้อขนาดเลย
รปภหมอลอ
โอ้ย ย่อมาจากไสนอกมันเนาะ
รักษาความปลอดภัยหมอลำ
โอ้มันสำนักงานธรรมดาตัวสันนี่
ห่วย
ปฏิโถเอามาอีก
ทสลปจสนงหมอลอ
ปาดมาเง่าแต่ว่า
ย่อมาจากไส
ย่อตั้งเครื่องนากระดาษเอาเฝ้าข่อยขึ้นก่อนแน่ ถอสอรอ ถีบสามล้อประจำอยู่สำนักงานหมอลำโอ้
โอ้ ไปมาอีกแล้ว
บลกจพดชพ
แปลว่าจะไหน
บริการเจ้าภาพโดยเฉพาะ
โอ้เจ้าภาพจะมาจ้างนี่โอ้บ่มาทำ
เกิดข้าคอยแปรพิษมุ่นนั่นนี่
สร้างล่าสร้างเล่าผู้อื่นบอกเกี่ยวต้องการคนเดียวต้องการหมอบัวแหล่งน้ำคนเดียวเท่านั้น
นี่
หนึ่งเดียวในดวงใจ
ยัง
ครับครับ
ลำดีมากไอ้หนู
อ๋อ
ตั้น
เงิน
ตั้ง
แล้วกานี่แม่แม่จากก้าวกับปากก่อนสีโทนะคะไม่โตนะคะละขอปากย่างไปผู้น้ำนองไปถึงห้องเด่นได้บ่หูหอมหูหอมหูหอมเด้อเด้อเด้อ
เงินทองของหายาก เจอเศรษฐีแนบแล้วก็ไม่ยากเลย
โอ้ยมันคือจังแจกเลี้ยงถือบุอะไรแจกเงิน เมื่อก้อนมืองานซะเนาะกูว่า
แล้วกานี่แม่แม่จากก้าวกับปากก่อนสีโทนะคะไม่โตนะคะละหอปากย่างไปผู้น้ำนองเด้อเด้อเด้อ
งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข
เมื่อกับนี่คักเงิน เกิดค่าเงินมันจะมีปัญหาเลยบัด หอดมือล่ำนี่ดีล่ำแล้วๆบ่มีเงินให้หมอลำพอจิตักเขาในเราแล้วเนาะให้หมอลำบัด
เด้อดังดูเด้อเด้อดังดู
หยุด โอ๊ยบ่ได้แล้วเอาเงินกูขึ้นมา
เอามาหยัดเงินเขายัง
เงินเขาจะได้เงินกู
เอาให้เขาแล้วก็เป็นของเขาบ่แม่นบ่
ให้โยมันล่ำก่อนจะตายเบนวายังเลยพวกขึ้นจะวับกันเด้อนั่งเด้อรถแสดงว่าเจตนาสีต้มกัน
เล่นประเด็กน้อย
อย่าดีกว่ากูหูท่านนะอย่าเล่นกับไฟ
เล่นปันเด็กน้อยวะนี่แม่
เด้อ
ให้เอาแล้วคือดึงขึ้นไปวะนี่แม่ ขึ้นไปเจ้าของสิหนีวิทย์เขาจะบอก
เด้อ ข้ายังบ่ผิด ซื้อประวัติดูก่อนสิครับแนบสอย่างเยอะเด้อ
จะไอ้ที่ซื้อก็ล่มเจ้านั่น เหลียวทั้งหลังมันเหลียวทั้งหลังสิเลย
ไม่ยังหรอก เด้อ แล้วหลังมียัง
อ๋อบีบกำมับเลย
เฮาสิฆ่าอยู่บ่เฮือมื้อนี้
คิดว่าสิเมียนมือนี้แล้วล่ะ
มาขาเลย
บ่ได้บ่ได้เน้นมาบอกนึงหันว่าเม่นบ่ว่าง
เอากับเขาสวยเนี่ย พอดีต้องทรมานแต่ก่อนจังสิสะสม
ทรมานแบบใด
ปล่อยไว้โดนบ่ได้เดี๋ยวไปลักฟังหมอลำสำนักงานนั่นสำนักงานนี่
ไปตัวฟังนี่นะ ห่วยสิเฮ็ดแบบใด
ตักน้ำมันลวกหัว
ลวกหมดเลยบ่
ลวกเครื่องเดียว
แล้วอีกเครื่องนึงเด้
เครื่องนึงเอาไว้ให้ละ เอาตะปูขีตะปูควนตะวันเลือดออกเราเกลือท่า ใบหูสองข้างปาทิม
เอาไว้
เอาไว้โดนบ่ได้น้ำสิไปลักฟังหมอลำกันยังวะ
ห่วย
ขูบดแดงสวมใส่ให้มันไตให้มันกัดมือขึงพืชบ่ต้องให้มีโอกาสได้เกา
เออขึงผืดไปเลยเนาะ
หูจักสำนักงานทิพฟรีน้อยเกินปะ
<laughs> ไปจัดการต้มน้ำห้อน ย่างให้ดีย่างให้ดีเดี๋ยวเอ็นสิเข้าเกลืองก่อน จัดการเลยเอานั่นว่าแล้วเห็นบ่ขาจังเลย <laughs>
อดปล่อยกูใส่ในหน้าสัว
โอ้ยกูได้จับเจ้าไปละพ่อ
กูบ่มักสนอขันหนึ่งเกนเหรอ ง่าย โอ้โหขันมึงบ่หนีก่อนมึงมุน ตัวกูลูกบ่ทันซื่อๆดอกนะ เล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับแนบบาดที่เธอ เนาะก็จะ
ลูกมาแม่แน่บัดเนี่ย ลูกท่านบ่บัดนี่ ถามจะคำนั้นสิจ่ายหรือบ่จ่ายเงินค่าหมอลำ
เอ้ยคอยบอกคอยจากันดีจอยเอ้ย
จ่ายหรือบ่จ่าย
คอยบอก
บ่จ่ายแตกนี่เนี่ยแตกได้เนี่ย
เอาเก็บไว้เก็บไว้กับปั่นกูบ่มักว่าเอานี้เอานี้
เอ๊ะสักเป็นคนแบบนี้เถอะเจ้าแม่
เอ้ยเอานี้
แล้วมันยากยังเธอเนี่ยโว้แห้งแก้ว มื่นตามึงดูเท่านี้เป็นหยังนี่
โอ้ยซ่อนทอนตัวนี้
เขาเอาไว้ให้ยังซ่อน
ซ่อนสำหรับตักเข่ากิน
มึงนี่สิว่าตักเขา
บ่ตักเข่ามึงจะตักยัง
ตักบักแตงโม่หน่วยเนี่ย
เออ
แม่นแล้วพี่เสียบจะสองเทือได้8 บองชึกหนีแม่บักญี่ปุ่น
โอ้ยโจกเขาหูดังงานขึ้นน่ะนะให้ไม่แห้งจังหวัดนะ
บักฟ้าแม่นางมึงยังมาเกี่ยวได้
อ๋อมากินน้ำจากเปียงในเด้อแตงโม
จากตายโหงติฝรั่ง
อ๋อ ทีมหมู่ทีมพวก
เออ
สิติดคุกคนเดียว
มีอย่างบ่ พื้นมาเจียวเจียวก็ถอแนบจ่ายหรือไม่จ่ายเงินค่ามาลำ
เอ้ยปล่อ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 ย
บ่ได้เงินบ่ปล่อยได้ขาดมันเนี่ย
ปล่อยเอ้ย
บ่ปล่อย
หัวกูหันใจบ่ออกเลยยังนี่
ตายโลดวะ
หมอยังบอกกูหลอดลมอักเสบอยู่
บ่ว่าตลอดลมอักเสบกระบาลอักเสบมือน่ะ
ปล่อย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 
บ่ปล่อยบ่ได้เงิน
กูบอกให้ปล่อย
โอ้ยมันคือเว้าไทยอยู่ใกล้เทลาพอไปตัวลงนี่จะบาดได้น่ะ
อาจารย์ก็บอกให้ปล่อยได้ยินไหม
ได้ยินบ่ได้เงินบ่ปล่อย
กูนับถึงสามถ้ามึงไม่ปล่อยมึงน่าดู
นับแม่ถอแนบนับแม่
หนึ่ง
นับไป
สอง
นับไปอีก
สาม
บ่ปล่อย
บ่ปล่อยก็บ่ปล่อยท่านตัว
จ่ายมาเงินน่ะ จ่ายมา
ก็
อย่าแม่นตามโอ้โห โอ้เป็นมวยบ่พี่ เป็นมวยบ่พี่ ฮะ
กูไม่จ่ายมีอะไรไหม
มี ตาแตกข้างนึงเอาบ่
มึงจะเอาอะไรกับกู
เอาเงิน
มึงจะเอาเงินหรือจะเอาปืน
เอามาสิแตกยังปูนไม่ได้เทพื้นน่ะ
ปืนบักความบ่เป็นปูน
นาจักสี่บ่มีปืน
นายจะกูมีปืน
โอ้ยโอ้ยมาคุยแก้ว เจ้า จะบาดได้น่ะ
โอ้ยโอ้ยขอยะ
เคยเห็นบ่หนุมานแทงปลาไหลอ่ะ
ทำไปขอยะขอยะ
อยากเจอบ่
กูเวียงปั๊บเดี๋ยวพอจะตกกูได้ล่ะ
เวียงแม่เท่านาชีกงเท่านามอด
เศร้าเด้อคำว่าขี่กงเศร้าเด้อ
เท่านาต้มฟังหมอลำ
มึง
จักสำนักงานหรอขอถามเนี่ย
อย่าเบา
เงิน400จนว่าฟุ้ยหมดโอ้ยเท่าฉีต้ม
โอ้ย มึงจะเอาหัวมึงมาสุยหัวกูจะวะ
ซุยเป็นหยัง
กูหนักแค่กระเดียมอ่ะ ห่วย
บ่อย่างนักขี่กระเดียมจ่ายมา
โอ้ยกูหันหวยกูนะ
จ่ายมาแม่จ่ายมาแม่
มึงเห็นไหมแป้งแก่นนครขูออกหมดแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยมาบอกไทยมาถึงเนาะ
กูไปถึงพี่นุ่งวะ
พิษหรือพิษ
ห่วย
เอามาเงินน่ะ
กูจ่ายเหมือนกันแต่กูไม่ได้จ่ายเป็นเงิน
เออเป็นเช็คเอาแต่อย่าเด้งนะอย่าเด้งนะ
ของ เอ้ยอย่าไปเทกอีพออยู่แล้ว
เออเป็นท่องก็ได้นี่
เป็นลูกปืน
คุยว้ายนายชีคุยนายจะสีบ่มีปืนอุ้ยโอ้ยเอามายิงแม่ยิงแม่ยิงแม่
นางกูมีปืน อ๋อท่อนี่ไงปืน
นี่มัน ว้า
ไอ้ใจ อันนี้อะไร
ปืน
ปืนใช่ไหม ไหนขมับมึงอยู่ตรงไหนเอามาให้กูจี้หน่อย
พ่อลุง โอ้ย แล้ว
แป๊บ โอ้ยขี้ขลาดหัวเว้ย
ลุงหนวด
บ่ได้ยิน
โอ้ยหูหนวกได้ไหม
มึงก็ต้องหาเอื้อนหาผู้อื่น
อันแล้วแล้วก็แล้วกันไป
บ่แล้ว
แล้ว
กูบ่แล้วกูเป็นคนที่จำเก่ง
โอ้ยพ่อลุง
จำมาตลอด
พ่อลุง
อะไร
เขามาใกล้ๆจังหูจัก
ฮะ
มันคืออ้วนเป็นตาฮักแท่นี้แหม
เฮ้ยเอาตัวที่ไป
เอาอีหลีดิ
เอา
แต่นี่น้อยคือสิเป็นตาฮักเนาะ
โอ้ยหน่อยผิวขาวกว่านี้
ที่
โอ้ยออกมาแรกๆนี่นะ17 กิโล
มาจังออกหลมแท้เหรอ
เฮ้ย
คนเฮือสร้าง
ออกมาจังไง
ออกจากร่างออกจากร่าง
เออออกจากร่างออกจากร่างออกจากร่าง
เป็นหยังจังอ้วนแค่เดียวนี้
โอ้ยกินอาหารเสริมตัว
ที่
ไม่หยังเหรออาหารเสริม
โอ้ย ผักบุ้งอ่อน
นะพงอ่อน
ห้ำอ่อน
ไว้หมูตัวนั้น
ต้มใส่กันหมูกระทั่งแล้วหมูกินค่อยกิน
ซะอ้วนคือหมูเนาะ
โอ้โห
วิ่ว่าประวัติให้ฟังในลุงแต่น้อยๆออกมาอ้วนอีหลีติ
อ้วนเลย
วิ่สมาจากเห็นเถอะเนาะ
อยากเห็นมึงจะเห็นไงจะได้กูใหญ่แล้ว
อ๋อพูดถึงว่า
พูดถึงว่าก็พูด
อยากเห็นแต่น้อยๆแม่อุ้มรับคาบมาเสร็จแล้วขาวจนพุ้นผ่าว่านุ่งเดียวนั่นนะ ก้นยางไกลไปได้มันเฮ้ยไม่ลูกผู้ใดสูเท่านั้นอุ้มอุ้ยมันเป็นหมังแนบติหมักแนบบักมันนาย บักมันนายเอ้ยคือจะมาเป็นแต่มันอย่างนั้นแน่ มันจะมากอกกักจังหวะแน่ๆคือที่ว่านะ
โอ้ย
อุ้ยเป็นตาก็ดีคนอย่างสมาเป็นแต่มันเนี่ยมันก็กันนะ บักมันเนี่ยบักมันนายบักกันแน่
เอ้ย
สมมติกันนี่ก็
เอ้ยยังแย่จังเว้ย เอ้ย เฮ้ย มันไปไหนมา ไป
เจ้าละปล่อย
ฮะ ทุกคนเงียบอย่ากระดุกกระดิก ใครใหญ่ที่สุดในนี้
ไงหนาย่าน
สมมติมันสื่อใหญ่
98 กิโล
โอ้ ทุกคนห้ามกระดุกกระดิก
เออ
กูจะไปตามไอ้
โอ้ว่าสิจอบลักเงินไปใส่เลยบ่ได้ชักมาด
เป็นหยังล่ะ
ข้าตายแต่ย่านปืน
ปืน นี้หยัง
มัดได้แท้แมนปืนแจบ
ไว้ แปลมาแต่ใส่
เอามาแต่กองขี้เนี่ย
กินได้ ยังฝรั่งบ่เศร้าอยู่โอ้ต้มไปต้มมา เฮาบ่ต้องต้มผู้ใดล่ำให้พี่น้องฟังดีกว่าเออชุดพิเศษจากทองอินรุ่งเรืองนี่
พี่ยากจนเป็นคนต้อยต่ำหลงรักคนงามได้แต่แลมอง สัมมา เจอปลากระป๋อง เฝ้าจ้องมองไปตามภาษา เจ้าร่ำรวยสำรูปสวยเด่น อย่างพี่มีเป็น ในเพียงขี้ข้า คงไม่มีวาสนาได้เด็ดดอกฟ้า เอามาครอบครอง ความมักน้องของใส่เลือเซอเธอจะเธอเมื่อเจอกับเจ้าเบิดคำเว้าสุดเดาซื่อๆคันว่าสิถือโตคอยตอกต่อยจนตับต่อยคอยเคียมเจียมใจเอาแนวใดนอไปคุยอ่างแมวกับสร้างสากันบ่เกิงเบิ้งข่อยใส่เจ้ามันผิดเข้าเผาพัน พ่อแจ่มจันทร์คนชั้นเท่าแก่ ส่วนพ่อและแม่ ข่อยแค่จับกัง ไปเว้ายานเจ้าขึ้นสั่ง น้องนางว่าบ่สมศักดิ์ศรี ข่อยคนจนผู้คนลบเหลี่ยมเงินน้อยค่อยเคียมต้องเจียมบอดี ลงเฝ้าเจ้าอยู่อย่างนี้ไม่ฟลุกไม่มีโชควาสนา อายดีนะอร่อยข้าเต็มที่กบไม่มีซ้ำนิดเพียก่อนใจไม่สอนอ่อนซ่อนซื่อๆสุดขายังยื้อมือหมิ่นบ่ถึง เบิ่งตามองด้วยปองรักหล่อนแต่แม่บังอ่อนไม่เคยมองมา ปลาในกระป๋องนั้นนะที่เห็นใจมานั้นเป็นไม่มี เกิดมาจนผู้คนเยยย้ำไม่มีดีงามย้ำจนปนปี หักนางความหวังบ่มี มาบักมีเฝ้าปลากระป๋อง บอกห้องนี่บ่หวังทางใด ทุกใจโตบ่สมเพิ่นเธอเมินละพี่ขึ้นเธอลือยืนเสือหล่อนบ่สนโเอ๋ยนะมนน้องคนสุดขาละพี่เบิดปัญญาสิเอาไรสิเอาไร